ฟังก่อนฟังก่อน รางวัลอันนี้คือรางวัลใหญ่จะอีกพิเศษหนึ่งถังใหญ่นะครับก็คือมีสิทธิ์ลุ้นทุกคน
คนที่ได้แล้วก็มีสิทธิ์ลุ้น
มีสิทธิ์นะครับ
นะครับรางวัลที่หนึ่ง
ผู้ขาอีกเนี่ยเด้อ
นะครับเป็นรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟินอันนี้หัวหน้าต้องขอบคุณนะครับไปยังบริษัทพิเพิลไทยจำกัดนะครับผู้ให้การสนับสนุนของเราบอสใหญ่นะครับพี่สิงห์พี่โอ๊ตมูลค่า
มูลค่า
สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทครับ ครับฟังเด้อเมื่อนี้ผู้ใดได้สิรับกุญแจกับหัวหน้ากรแล้วก็จะนัดหมายการโอนภายหลังซึ่งรถจอดอยู่ที่สำนักงานเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
โอ้ข่อยตื่นเต้นข่อยตื่น
รางวัลที่สอง
รางวัลที่สองจากสาวสีเงินสดมูลค่า
เต้น
ห้าพัน บาท รางวัลที่สาม ทองคำ มูลค่าหนึ่งกรัมนะครับ สามพันหนึ่งร้อย บาท แล้วก็ ของพี่วุ้นเส้นนะครับ
ขาเนี่ยเด้อ
แหวนทองคำ มูลค่า สองพันหนึ่งร้อย บาทหนึ่งรางวัลแล้วก็ของพี่นิเยอรมันอีกเป็นเงินสด สองพัน บาท นะครับ เราจะเอาเงินสดก่อนจากพี่นิเยอรมันนะครับ สองพัน บาท
มอเตอร์ไซค์เด้
ได้แก่
อมอเตอร์ไซค์เด้อ
คนคนคน
มา ผู้ใดใดผู้ใดใดคือเหมือนสิทธิ์มอเตอร์ไซค์เด้
ข่อยบ่ได้พับจังสันของข่อย
ทีมไฟครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณก๊อตจิครับ ก๊อตจิ ต่อไปทองคำมูลค่า สองพันหนึ่งร้อย บาทจากพี่วุ้นเส้น
ผู้ขาได้รางวัลใดก็ได้เด้อปู่ย่าเอ้ย
ได้แก่ นักดนตรีครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณ ปอนครับ
เอามานำเถอะ
ของพี่บุญเส้นนะครับ ทองคำมูลค่า สามพันหนึ่งร้อย บาทจากพี่นิเยอรมัน ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับ
กูลุกขึ้นก่อนเด้อมอเตอร์ไซค์
แดนเซอร์ครับ อยู่มาแล้วสองปี ขอแสดงความยินดีกับคุณบิ๊กบอมครับ
บิ๊กบอมครับมาเลย
นับหนึ่ง ของพี่นี้เยอรมันนะครับอ่ะต่อไป เงินสดมูลค่า ห้าพัน บาทจากสาวส
ก๊อตกิติชัยก๊อตกิติชัย
ี จะให้พจกจับนะครับ ได้แก่ ทีม
คนขับรถครับ คุณเฉลิมพลพี่โอเล่ครับ
ส่งมอบครับ
แล้วได้หลายรางวัลเรียกพ่อแย่นี่
มา
รางวัลที่ทุกคนรอคอยครับ
ผู้ใดบัตร
รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟินมูลค่า สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ผู้โชคดีในวันนี้
ก๊อตกิติชัยเด้อ
ได้แก่ไอ้ที่ไหนที่ไหนเชียร์แล้ว
เออนู่นอันอันนั้น
เอาทีมไหนทีมไหนจับขึ้นมาแล้วครับ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนเด้อผู้ใดได้นี่รักษากุญแจไว้อย่างดี
ต้องแจ้งกติกาก่อนนะครับคนที่โชคดีต้องมีการตรวจสอบ Facebook ถ้าไม่มีการแชร์โพสต์ถือว่าท่านสละสิทธิ์นะครับ
คนที่ได้รับรางวัล
อ้าว
มอเตอร์ไซค์
หมอลำ
เป็นผู้ชายครับ
ขึ้นต้นด้วยนายครับ
ต่อไปให้ ทำงานมาแล้วสองปี
เลี้ยวและละคอย
ทีมคอสตูมครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณเคนครับ พอมีการโกงอะไรทั้งสิ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาเบิ่งคนหนาเซ่บ่
เอาได้แชร์ไหมได้แชร์
เออเซ่บ่
ชมหน้าผู้โชคดีนะครับ
เซ่บ่เซ่อยู่เซ่อยู่โคตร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 เซ่บ่โอ้โคตรโคตรเซ่โคตรโคตรเซ่
อ่า ได้รับจริงนะครับอ๋อ
ขอแสดงความยินดีด้วย
ผู้โชคดีนะครับยินดีนำเด้อ
เอา
ขอบคุณรางวัลทุกรางวัลนะครับ จากทีมงาน เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะครับขอบคุณทุกๆคนเด้อที่มอบให้เอ้าไปแยกย้ายกันไปทำงานครับบัดนี้ครับ
เอาผู้ใดโชคดีกันเรียกงูเด้อมาเนี่ย
อ้าวโชคดีสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อมึงเป็นจังไหนอยู่นี่
โอ้ยกดดันข้างป้าวิน
<laughs>